สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ AUMCCP วันนี้เรามาอยู่กันที่ Bounce นะไม่ใช่ข้างล่างไม่ใช่ข้างล่างข้างบนแต่ว่าตอนนี้เรามาแค่มาถ่ายเปิดตัวข้างล่างเฉยๆเว้ยแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกันตอนนี้ยังไม่ได้เช็คอินเลยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่าครับ
เจ็บน้องชายกล่องดวงใจมึงรัดให้แน่นเลย
<laughs> ถ้าไม่อยากให้หำขยับเขยื้อนหรือเจ็บปวดอะไรก็รัดให้แน่นไว้
ไปตุ้มข้าวเหนียวเลย เอวช่างมันไม่เป็นไรเมื่อวานมี
ที่ขอบสนามมันชื่ออะไรนะ
พี่เบลขอบสนาม
ก็ขอบสนาม
แล้วก็มีจอร์ดมา
จอตตี้ก็มา
เขาเป็นพิธีกร
ทำไมเราไม่มาเมื่อวาน
จะอธิบายแบบคร่าวๆใช่ไหม
ครับ
เวลาเราต้องการจะเล่นให้เราไปยืนตรงที่หน้าผาตรงที่เราต้องการจะเล่นนะครับแล้วมองหาพนักงานที่อยู่ประจำตามจุดเขาจะอยู่ประจำตามจุดนะครับแล้วส่งสัญญาณด้วยคำว่าเช็คมีพยายามขยับขาให้มากๆอย่าขยับแต่แขนขยับแต่แขน
3 2ไป รู้สึกไงครับ เป็นไงครับเจ็บหำ ถ้ารัดไม่แน่นปวดหำไปทั้งวันนะวันนี้
ก็ปีนขึ้นไปสักพักถ้าไม่ไหวก็โดดลงตรงจุดสีแดง เราไม่ไหวปุ๊บใช่ไหมให้เราหันตัวมาทางจุดสีแดงไม่ว่าเราอยู่เสาไหนนะหันหน้าเราให้ตรงกับมัน หน้าก็คือตรงตัวเรา
ตัวเรา
แล้วก็โดดลงมาเลย
โอเคครับ มีใครเล่นนี้ปะ
เจ้าของใช่
กูยังเมื่อกี้กูอัดเฟลอ่ะต้องมีคนเล่นใหม่แล้วล่ะ เอางั้นอีกรอบนึงดีกว่า มันเสียวอ่ะเราลืมเช็คกล้องก่อนแล้วเราเล่นไปแล้วรอบนึง
ถือว่า warm
แล้วมันอัดไม่ได้
ถือว่า warm
แล้วเมื่อกี้เราขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะ รอบที่สอง ดูข้างล่างครับ เจ็ดเค
พี่ยังไม่กล้าว่ะ
ไม่ถึงว่าสุดท้ายอ่ะ เฮ้ย
มันต้องลองไปแล้วมาแล้วมันต้องลอง
มาแล้วไม้สุดก่อน
ไปแล้วมาให้สุด
โดดเลยโดดเลย
แค่ก้าวเดียวพี่บิวก็พิชิตแล้ว
อยู่
เฮ้ยมึงลงมาเลยมึงลงมาเลย
ไม่ไหวก็โดดมาเลย
แต่ เขาทำไม่ได้
ลงไปดี
เจ็บไหมเสียวเสียวมันเสียว คือไอ้ตรงช่วงเนี้ยมันไม่เสียวแต่พอขึ้นช่วง3อันสุดท้ายอ่ะเรามาดูกันว่าครั้งแรกเราจะได้สักกี่นาทีนะฮะไปนะ28 วิ ครั้งแรกครึ่งนาที
อีกรอบนึง
เฮ้ยปีแล้ว
อ๋อจะดีขึ้น ดูลองดู
อีกรอบอีกรอบ
25 วิ
ใช่ไหม
ไหวเปล่า23ไหวไม่เร็วกว่าเดิม
เมื่อกี้28
มันเร็วกว่าเดิม
ยืดอย่างนี้
เยอะใหญ่ขึ้นเลย
เฮ้ยบอกแล้วพอร่างกายเราจะเริ่มจดจำเส้นทางโดยอัตโนมัติเราจะปีนโดยใช้ร่างกายมากกว่าสมอง
ใช้ร่างกายมากกว่าสมอง
เพราะว่าปีน speed climb อ่ะมันใช้ค่อนข้างสัญญาณมากกว่า เราปีน
คือเราปล่อยเราก็
เราปีนบ่อยๆเหมือนเราจะจำได้เองว่าจะปีน
เฉียบเฉียบเฉียบคืออะไร เฉียบเฉียบ ร้อนมากตั้งแต่มานี่แบบรู้สึกว่าปีนไม่แค่กี่อันเอง3-4 อันร้อนเหนื่อย
วิธีการเล่นนะเวลาขึ้นไปใช่ไหมครับให้เราตัวตรง ตัวตรง
เฮ้ยกดสวิตช์ โอ้ปวดตัวจริง
กูเริ่มไม่กล้าแล้ว หน้ามองตรงอันนี้หนึ่ง
กูเริ่มไม่กล้า
จับไว้จับไว้
มึงเตรียมพร้อมแล้วล่ะ
กูเริ่มไม่กล้า
โอ้ โอ้ ปวดแขน
ไม่ไหวว่ะ
ปล่อยนะ โอ้ ปล่อยนะ โอ้ สนุกสนุกเฮ้ยสนุกพูดจริงพูดจริงสนุกมากปู่ทวดจะตายไปนานแล้วแต่เหมือนเพิ่งเจอเมื่อกี้ พูดเล่นพูดเล่น
แลกกันไหมแลกกันมา
โอเคครับดูกันต่อไป
นี่คือคนที่แอนตัวตอนลงนะ
ไม่ตอนแรกมันดูไม่สูงเลยนะขึ้นไปนี่แบบ แล้วก็มองมาแป๊บนึงนี่คนละโลกอะ
มันสูงจริงเราลองเล่นมาหลายอย่างแล้วตรงปีนใช่ไหมรู้สึกว่าแม่งสนุกชิบหายน้องต้องมาเล่นแล้วที่เนี่ยกูไม่ดูไอ้เครื่องเนี้ยแม่งดูไม่สูงพอกูขึ้นไปอยากให้ดูใน GoPro และตอนปล่อยตัวใช่ไหมเราคิดว่าหลังมันแตะเดี๋ยวมันก็ไหลฟึบลงมาแม่งไม่เสียวหลังไม่แตะไอ้ตอนปล่อยหลังแม่งไม่แตะแล้วแม่งก็ไหลลงมาแล้วก็แม่งไม่ค่อยมาแตะปักแล้วก็ลืบใครถ้าใครมาที่นี่ต้องมาลองตรงนี้ด้วยนะเสียเพิ่ม50คุ้มมากคุ้มจริงไปดูส่วนอื่นต่อแล้วไป
ต้องไปแล้ว
เอาวะ
เอา 50 จ่ายเร็ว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 
เอาไป
ตังค์อยู่ในกระเป๋าไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครก็ได้จ่ายไปก่อน
โชคร้ายว่ะ
เขียวมากตอนมองลงไปลากยึดเท่คนลึกเลย
กูเล่นแล้วกูได้อะไร
เราปีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกระโดดกันต่อถูกไหมดูแต่ละคน ตอนนี้มาเก็บพวกอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ลืมแล้วอะนั่นแหละเดี๋ยวเราไปโดดกันเลยดีกว่าฮะสำหรับใครที่ขออะไรมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตอนเราโดดว่าแต่ละคนขออะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปทำที่นู่นถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้โอเคไหมไป เหนื่อยจริงตอนนี้ทุกคนนะเริ่มลงไปนั่งกันแล้ว ดูนั่น นะนายปอนเริ่มนั่งแล้ว ปอนบอกโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วตั้งแต่ปีนก็บังคับกูปีนเพิ่งโดดมาได้แค่10 นาที แต่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมาก ไปช่วงหน้านะบายครั้งลุกนั่ง10 ทีปั่นจิ้งหรีด10 รอบแล้วก็โดดม้วนตัว1 รอบแบบสวยงาม
อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อะไรอีกวะไม่รู้ ลุกนั่ง10 ที
1 2 3 4 5 6ทำไมกูต้องทำตัวขึ้นน้องคนนี้ได้9 10
ต่อไปปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีด10 รอบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพากูไปไหนเนี่ย มึงเอาแค่กูยืนก่อน ถอยถอย ถอยถอย พี่ทำให้แล้ว กดไลค์ให้กูด้วย เฮ้ย หลังจากโดนนี่น้องปั่นจิ้งหรีด10 ทีเมื่อกี้ไปไม่เป็นเลย กูทำคอมเมนต์อื่นต่อไม่ได้เลยนะเนาะ ไซมอนโซบอกปั่นจิ้งหรีด10 รอบแล้วก็โดดถีบเพื่อนนะแบบโดนเต็มตี ปั่นไปแล้วไม่ปั่นแล้วปั่นจิ้งหรีด10 รอบตายมากพอพี่ขอโทษพี่ไม่ไหวกระโดดไล่เดาคนข้างหน้า ไปตัดออก
เริ่มได้
เคยดูพี่ออก YouTube ด้วย
จริงไหม ช่องอะไรช่องอะไร
ไม่รู้อ่ะ เคยดูแต่ว่าจำช่อง
คลิปไหนคลิปไหน
ตอนเคยดูตอน6 ขวบนี้7 ขวบแล้ว
อ๋อนานแล้วดูนานแล้วอ๋อ เจแปนครับ เจแปนครับ
ไปกดไลค์
เฮ้ยขอบคุณครับ ต้องบอกว่าเคยดูช่องเรา เคยดูนานแล้วมึงเปิดได้5 เดือนใช่กูป่ะเนี่ยเหนื่อยมากอะตั้งแต่เล่นมาเรามาทำคอมเมนต์สุดท้ายแล้วที่บอกว่าให้โดดเป็นตุ๊ดให้โดดเหมือนตุ๊ดโดดเป็นตุ๊ดโดดอะไรสักอย่างที่ตุ๊ดๆนี่แหละแล้วเดี๋ยวให้โดดทุกคนเลย
พี่โพสขวัญใจมวลชน
เร็ว เมื่อกี้ โดนไปตุ้นให้น้องแล้วนะกดไลค์ให้กูด้วยเอาว่าเดี๋ยวเราไปเล่นตรงโซน X Park กันต่อ เหนื่อยวะ ไปเล่น X Park
เดี๋ยวไปเล่นเหรอ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
รู้สึกยังไงครับ
น้องมึงบอกว่ากูไม่กล้าโดดอยู่ข้างบนน่ะ
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไง
กลัว สนุกอันเนี้ยดีมากเลยอนาคตอยากทำงานไม่สุจริตนะมาเล่นได้เลยไอ้ที่ไอ้ปล่อยตัวลงมา สนุกเหมือนกัน
ที่เล่นก่อนหน้านี้ใช่ป่ะ
ลืมเอาว่าเราจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับคอมเมนต์ไหนที่เราทำไปก็ทำได้แค่นั้นนะสำหรับคอมเมนต์ไหนที่เราไม่ได้หยิบมาทำขออนุญาตข้ามไม่ไหวแล้วเหนื่อยจริงๆนะมีคนคอเคล็ดไปแล้วด้วยคนหนึ่ง
สอง
หลังดอกคนนึง
หลังดอกหนึ่งแล้วก็คอเคสหนึ่งห้องพยาบาลแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว
คอเคส
นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะโอเคบายครับ
จบแอร์สิ
ไปกินข้าว